ชาวบ้านตำบลคลองวาฬ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รวมตัวประท้วงโครงการก่อสร้างเขื่อนกันคลื่น งบประมาณ 126 ล้านบาท หลังพบว่าทางเดินบนสันเขื่อนขาดตอน 3 จุด สร้างความเดือดร้อนต่อการใช้พื้นที่ของประชาชน และถูกตั้งข้อสังเกตว่าเอื้อประโยชน์ต่อสถานประกอบการเอกชน เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2568 บริเวณสวนริมทะเลคลองวาฬ ในเขตเทศบาลตำบลคลองวาฬ อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ชาวบ้านกว่าร้อยคน นำโดยนางอนงค์ วินิจ แกนนำชุมชน ร่วมถือป้ายประท้วง และเดินรณรงค์บนทางเท้าบริเวณสันเขื่อนกันคลื่น เพื่อเรียกร้องให้กรมโยธาธิการและผังเมือง ปรับรูปแบบการก่อสร้าง โครงการเขื่อนกันคลื่นริมทะเลคลองวาฬมีระยะทางรวม 1,800 เมตร ใช้งบประมาณ 126 ล้านบาท เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี 2564 โดยมีกำหนดก่อสร้าง 700 วัน แต่ถูกขยายระยะเวลามากกว่า 1,400 วัน จนถึงปัจจุบันยังไม่แล้วเสร็จ อีกทั้งยังพบว่าทางเดินบนสันเขื่อนขาดความต่อเนื่องถึง 3 แห่ง
เขาต้องการใช้พื้นที่นะเพื่อการออกกำลังกายนะทุกวันเนี่ย มันมีการติดขัดเนี่ยอยู่3แห่งนะที่มีปัญหาทุกวันเนี่ยมันไม่มีการเคลื่อนไหวเลยก็มีการ เดี๋ยวเปลี่ยนตรงนั้นเดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้นะเราก็ไม่รู้โดยที่ชาวบ้านก็ไม่ได้รับรู้เลยในการเปลี่ยนแบบเปลี่ยนอะไรนะชาวบ้านรู้แต่ว่า มาทำประชาวิจารณ์แต่ละครั้งเนี่ยมันสวยงามมากมันสวยงามมากมันไม่เชื่อมยาวกันมาหมดมันไม่มีแหว่งไม่มีเบี้ยวนะนี่คือรูปแบบที่ว่ามาทำประชาวิจารณ์ชาวบ้านให้ชาวบ้านเลือก
ซึ่งเป็นโครงการ1กับโครงการ2เนี่ยจริงๆมันต้องเชื่อมกันแต่ปรากฏว่าโครงการเนี่ยมันไม่เชื่อมต่อกัน ด้วยปัญหาอุปสรรคของสถานประกอบการทั้ง3แห่งเนี่ยนะครับที่เขา ต้องยอมรับก่อนนะครับว่า ทั้ง3แห่งเนี่ยเขาให้ความเห็นชอบในการก่อสร้างเขื่อน แต่ในระหว่างการก่อสร้างเขื่อนเนี่ยทั้ง3แห่งเนี่ยสร้างเงื่อนไขนะครับว่าการ สร้างเงื่อนไขเนี่ยมันทำให้โครงการเนี่ยไม่สามารถเดินต่อได้
ชาวบ้านยังระบุว่าจุดที่ทางเดินขาดตอนอยู่บริเวณหน้าสถานประกอบการขนาดใหญ่ทำให้ประชาชนต้องลอดสะพานเอกชนหรือเดินผ่านทางเดินแคบเพียงครึ่งเมตรซึ่งไม่ปลอดภัยและส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของพื้นที่ ด้านผู้บริหารสถานประกอบการรายหนึ่งเปิดเผยว่าได้ยินยอมให้กรมโยธาธิการและผังเมืองปรับแก้รูปแบบการเชื่อมต่อทางเดินสันเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็กตั้งแต่ต้นปี 2567 แล้วเพื่อให้ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่ริมทะเลได้ ชาวบ้านคลองวาฬจึงเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหาปรับรูปแบบการก่อสร้างให้ทางเดินบนสันเขื่อนเชื่อมต่อกันตลอดแนวเพื่อให้เป็นพื้นที่สาธารณะที่ประชาชนสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้อย่างแท้จริง